คิดว่าจังหวะที่เอริกโดนเกี่ยวล้มคิดว่าลูกนั้นควรเป็นจุดโทษไหมครับ
อ๋อตอนนี้100%นะแล้วเราดูจากเทปดูจากอะไรแล้วเนี่ยนะ100%แต่ว่าอย่างที่บอกกรรมการนะเสี้ยววินาทีอ่ะเขาก็อยู่ที่เขาตัดสินใจในเวลานั้น
แล้วก็ จังหวะของเกมรุกวันนี้ครับผมคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ดีวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้มันไม่มีผลละอันนี้ แรงจูงใจต่างๆเด็กเรายังไม่เป็นมืออาชีพเท่าที่ควรนะความกระหายความมุ่งมั่นลดน้อยลงไปนะก็ขาดขาดเกินเกินแล้วเรามาเสียบอลแดนที่3เยอะ
แล้วภาพรวมทั้งฤดูกาลคิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็ต้องคุยกับทีมบริหารว่าเราใช้โครงสร้างเด็กเราเนี่ย 80-90% อย่างเงี้ยนะครับก็เรื่องประสบการณ์เรื่องการยืนระยะอะไรต่างๆในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยก็ต้องคุยกับทีมบริหารว่าถ้าเราจะใช้เด็กต่อเป้าหมายก็ต้องคุยกันหรือว่าจะเปลี่ยนเป้าหมายเอาเกรด A ดีๆเข้ามาเป็นแกนเรา 4-5 คนเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นพี่เก่าพวกพี่ดุลพี่อุ้มหรืออะไรนะถ้าเรากล้าลงทุนตรงนั้นหรืออะไรเงี้ยต้องคุยกับทีมบริหารกันหรือจะใช้เด็กเหมือนเดิมก็ต้องคุยกันเป้าหมายว่าเป็นยังไง
แล้วถ้าถามถึงนักเตะที่เด่นที่สุดในฤดูกาลนี้ครับยกให้ใครครับผม
ถ้าถามผมนะมี2คนก็จะมีณัฐพงษ์สาริยากับ พีระดล เบอร์13ซึ่งเป็นดาวรุ่ง นะแล้วก็ณัฐพลก็ถือว่ามาตรฐาน ยืนระยะได้ดี ครับลงเกือบทุกแมตช์
ครับผม
ครับก็ขอโทษแฟนๆด้วยนะครับที่ผิดเป้าหมายไปหน่อยปีนี้ก็หวังว่าปีหน้านะครับเราคงจะกลับมาแล้วก็มุ่งมั่นกว่าเดิมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs>